ทุกคนคะ Saino Green Garden นะคะ วันนี้นะคะ Saino Green Garden นะคะ ได้มาเจอนี่นะคะ ลังโฟมนะคะ <laughs> อยู่ที่นี่เลยค่ะ กองขยะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเขาไป ทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ กองขยะ ได้ของดีมากค่ะ แจ๋วมากเลย คือลังโฟมลังหนึ่งนะคะ แล้วก็แบบว่าเห็นไหม มันเป็นช่องช่องเนี่ย ป่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเอาไปทำอะไรกันได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เราเอาลังโฟมที่เราเก็บได้นะคะ มาที่สวนของเราแล้วค่ะ อ่า มีตรงไหนร่มไหม แดดแดดก็ได้นะคะ นี่นะคะ ลังโฟมของเรานะคะ สวยมากเลยใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยใหญ่ เดี๋ยวจะเอามาใส่ดินนะคะ แล้วก็มาเพาะต้นกล้ากันค่ะ ต้นกล้าที่เราจะเพาะวันนี้นะคะ ก็ จะเป็นดอกไม้นะคะ เมล็ดดอกไม้ค่ะ เพราะช่วงนี้ Saino Green Garden ปลูกดอกไม้ หันมาปลูกดอกไม้เพิ่มให้กับสวนของเรานะคะ นี่นะคะมันเป็นช่องๆเลยแถมยังลึกด้วยนะทุกคน มีความลึกเลยเนี่ยเป็นฝ่ามือเลย ก็คือเพาะต้นกล้าได้สบายแล้วก็ ไม่ต้องเจาะนะคะ ไม่ต้องเจาะพื้น ไม่ต้องเจาะรูหรอกค่ะ เพราะว่า เวลาที่เราเพาะต้นกล้านะคะ เราก็จะเก็บไว้ในร่มอยู่แล้วนะคะ หลบแดดหลบฝนไปก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวน้ำขังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำระบายไม่ทัน เราก็ลดแค่พอชุ่มชื่นชุ่มชื่น เดี๋ยวเรามาเอาดินใส่กันค่ะ นี่นะคะ วันนี้ดินที่เราจะใช้ก็จะเป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เขาจะออกค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ ดอกไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เพาะไม่ยากนะคะ ไม่เหมือน อ่า ไม่เหมือน ไม่เหมือน ผัก ผัก เมล็ดผักที่เป็นพวก ผักสลัดนะคะ แบบนั้นอาจจะต้องใช้ดินเฉพาะของเขานะคะ หรือพวกพีทมอสนะ แต่ถ้าเราจะ จะอันนี้ค่ะ จะเพาะเมล็ดดอกไม้เนี่ย เราใช้แค่ดิน ดินผสมทั่วไปแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ อ่า เคยลองแล้วค่ะ เขาก็งอกดีนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะ เอามาใส่ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อข้างในของดินตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าผสม อี เอ็ม ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น แกลบนะคะ แกลบดำ แกลบขาว พวกนี้ผสมกันอยู่มี อี เอ็ม นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ เพราะว่าแกลบเยอะค่ะ แบบนี้แหละค่ะ เพาะได้ค่ะดอกไม้นะคะ ทุกคน เมล็ดดอกไม้สบายๆเลยค่ะ ก็เพาะมาหลายครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็จะเอามา ทำให้เพื่อนๆดูกันนะ ทุกคนเทไปเลยค่ะ แน่เป็นไงคะ อุ้ยมีแดดร่ม มีแดดร่ม เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ ถ้ายังไม่เต็มก็เอาดินมาเพิ่มอีกนะคะ นี่คิดว่าน่าจะใช้ประมาณถุงกว่าๆเนาะ ถุงครึ่ง การทำสวนนะคะ เราจะใส่หรือไม่ใส่ถุงมือก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ แต่แนะนำว่าให้ใส่ค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคในดินเนาะ อันนี้บางทีฉุกเฉินนะ เราเดินไปเห็นลังโฟมเราก็รีบทำเลย เราก็เลยกลัว กลัวมีคนมาเก็บไปก่อน <laughs> เราก็เลยเก็บของเรามาก่อนเลยค่ะ เอามาใส่ดินนี่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นช่องๆเลย กับเมล็ดมาโรยได้นะคะ เกลี่ยไปเลยค่ะ ให้เต็ม อันนี้ทำเป็นคลิปความยาวหน่อยนะคะ ก็อาจจะบางคนอาจจะเบื่อเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ ทำแบบทำพร้อมกันทำไปด้วยกันเลยค่ะ ใครมีใครอยากเพาะเมล็ดดอกไม้ไปซื้อเมล็ดมานะคะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ เมล็ดดอกไม้ไม่แพงเลย แล้วก็ แล้วอยากจะบอกว่าเขาก็ขึ้นดีนะคะ เลือกเลือกนิดนึง อาจจะหายใจแรงบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าทำสวนมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ จนมาเจอรังโฟมนะคะ ก็ขออภัย ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงหายใจแรงๆรบกวนนิดนึงค่ะ นี่ เดี๋ยวเอาน้ำมารดนะคะ แล้วก็โรยเมล็ดกันได้เลยค่ะ เปิดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรด เปิดไม่ต้องแรงค่ะ เพราะเราจะรดแค่พอชุ่มชื่น ชุ่มชื่นนะคะ คนแรงมากเดี๋ยวดินกระจายหมด นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปรดกันนะคะ รดก่อนค่ะ เวลาบริเวณตรงที่เราทำสวน เราเพาะดอกไม้เพาะต้นไม้นะคะ มันก็จะเละเลอะดินนะคะ เราก็เพาะของเราไปก่อนแล้วก็เสร็จ กิจกรรมของเราหมดแล้วเราก็ค่อยมาเก็บกวาดนะคะ มันเป็นเรื่องปกติเนาะที่คนทำสวนจะต้องเจอสภาพแบบนี้นะคะ โอเค นี่นะคะ หลังจากที่เราเคลียร์นะคะ เอาน้ำมา รดให้ชุ่มชื่นแล้วเราก็เก็บพวกเศษเศษใหญ่ๆอะค่ะ ออก ออกนิดนึงเพื่อมันจะได้ไม่ขัดขวางการงอกของเมล็ดนะคะ แต่บอกดอกไม้ขึ้นง่ายค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าโอ้ยเห็นเขามีนู่นมีนี่ไม่ใช้พีทมอสแล้วจะงอกหรือเปล่า ถ้าเป็นดอกไม้เมล็ดดอกไม้ยังได้อยู่นะคะ ยกเว้นเป็นพวก อย่างที่บอกค่ะ ผักสลัดอะไรพวกนี้อาจจะต้องใช้พีทมอสนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมล็ดพันธุ์กันค่ะ วันนี้เราจะเพาะดอกอะไรกันนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเมล็ดดอกไม้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเรามีดอกอะไรจะมาเพาะกันบ้างนะคะ สั่งมาไม่ได้เยอะหรอกค่ะ เคยเพาะไว้แล้ว ดอกดาวเรืองขาวนะคะ เบญจมาศคะสีค่ะ บานชื่นคละสีค่ะ แล้วก็ อันนี้สวยมากเลยนะคะ เทียนซ้อนคละสีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเขาบอกเป็นดอก Morning Morning Glory สีชมพู แต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยดีเลยค่ะ มันไม่ตรงปกนะคะ อ่า เวลากดสั่ง เขาบอกสีชมพูค่ะ แต่พอเราเพาะออกมาแล้ว มันเป็นสีม่วงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ กับร้านค้าแบบนี้เนาะ แย่เลย จริงเราชอบชอบสีชมพูไง อยากได้สีชมพู แต่พอมันออกดอกมามันเป็นสีม่วง นี่ค่ะ เดี๋ยวเอามาโรยกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็น Morning นะคะ ดอกคล้ายๆ เมล็ดก็คล้ายๆผักบุ้งนะคะ อาจจะเป็นผักบุ้งป่าเปล่า ผักบุ้งเลื้อย อันนี้นะคะ โรยไปเลยค่ะ โรยแล้วก็กดๆลงนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกบเมล็ด ไม่ได้ทำคลิปยาวให้เพื่อนๆดูนานแล้วนะคะ กลัวจะเบื่อก็แต่รอบนี้ว่างก็จะมาทำให้ดูค่ะ อันนี้เป็นเทียนซ้อนคลาสสีนะคะ ดอกไม้พวกนี้เป็นเป็นดอกไม้ล้มลุกนะคะ อายุอายุเขาก็ไม่ยาวนานหรอกค่ะ ปลูกแล้วก็ก็อาจจะต้องมาเพาะกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เนาะ เขาขึ้นมาเขาก็อยู่ได้เดือนหมดอายุของไข่เขาแล้วก็มาเพาะใหม่ค่ะ แต่ว่าต้นเดิมของเขานะคะ ถ้าเขาออกเมล็ดเนี่ยเราสามารถเอามาต่อยอดได้เลยนะ เราเก็บเมล็ดจากต้นเดิมมาได้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเขางอกแล้วเป็น อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดบานชื่นนะคะ ขออภัยนะคะ หาขาตั้งกล้องไม่เจอใช้มือเปล่า แล้วก็อีกมือถือกล้องนะคะ อาจจะมีภาพสายไปบ้างนะทุกคน บานชื่นก็มีเมล็ดเยอะค่ะ เราก็จะโรยเยอะไปเลยนะคะ บานชื่นนี่สดชื่นนะคะ สมชื่อค่ะ ถ้าเขาออกดอกแล้ว โรยเยอะ เพราะว่าเมล็ดมีอยู่เยอะค่ะ แล้วก็เผื่อเขางอกบ้างไม่งอกบ้าง ไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าจะงอกทุกเมล็ดวิธีนี้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ อันไหนงอกเราก็เอามาปลูกค่ะ เพาะกันแบบง่ายๆเนาะ ดาวเรืองนะคะ แต่เป็นดาวเรืองสีขาวค่ะ เพราะปลูกเห็นคนอื่นปลูกสีเหลืองสีส้มกันเยอะแล้วเนาะ เรามาเห็นสีขาวพอดีเราก็เลยจะเอามาลองเพาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดาวเรืองหมดเลยนะคะ มีอันนึงที่เป็นเบญจมาศ อันนี้ก็หนักใจอยู่เพราะว่าเบญจมาศค่อนข้างเม็ดเล็กมากนะคะ ขึ้นยากค่ะ เพาะขึ้นยากมากเบญจมาศอาจจะต้อง เออ ตัวนี้อาจจะต้องไปใช้พิษมอสจริงๆก็ได้นะคะ แต่เราก็จะลองโรยๆไว้ค่ะ เนี่ยค่ะเมล็ดเบญจมาศเล็กมากๆเลยค่ะทุกคนเล็กจิ๋วเลยเหมือนเมล็ดผักเลย เนี่ยค่ะเล็กเหมือนเมล็ดกะเพราเหมือนพวกผักชง ผักชีน้อยๆเนาะเดี๋ยวมาลองโรยกันตัวนี้จะโรยไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเมล็ดเขาเล็กค่ะแล้วเขาขึ้นไม่ขึ้นเราก็ยังไม่รู้นะคะเคยเพาะไปทีไม่ขึ้น อาจจะต้องไปใช้ทิชชู่ช่วยหรืออะไรยังไงใครมีเทคนิคเพาะดอกเบญจมาศ บอกได้นะคะเพราะว่าซื้อต้นมาก็แพงค่ะเราก็ เขาก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกันนะเราก็เลยอยากจะลองเพาะจากเมล็ดดู แล้วไม่รู้ว่าจะ เพาะแบบไหนดีให้ขึ้นนะคะนี่เคยเพาะไปทีแต่รอบนี้ก็จะลองอีกครับเอาให้หมดซองไปเลยค่ะ อ่าแล้วยังไงก็เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้ดูนะคะว่างอกเปอร์เซ็นต์การงอกเป็นอย่างไรแล้วก็ต้นอ่อนเป็นอย่างไรนะคะทุกคน จำได้ไหม Morning ใช่ไหมอันนี้ Morning นะคะอันนี้เทียนซ้อนนะ อันนี้ก็เบญจมาศค่ะบานชื่นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดาวเรืองขาวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าชนิดนะคะเดี๋ยว ถ้าเขางอกเมื่อไหร่จะมาอัปเดตคลิปให้ดูกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเป็นการใช้ลังโฟมนะคะให้เกิดประโยชน์ด้วยการเอามาเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสวนบ้านและก็โลกของเรานั่นเองนะคะเชิญชวนทุกคนปลูกต้นไม้ดอกไม้ให้เต็มบ้านกันไปเลยนะคะเพื่ออากาศที่ดีสดชื่นนะคะ อ่าไปแล้วค่ะ Saino Green Garden บ๊ายบายค่ะ